นะครับ คลิปนี้จะมาสอนการ ตัดคันเร่งนะครับ สำหรับพวกลำน้ำมันหรือว่า ลำไฟฟ้านะครับ ที่ต้องการปิดปากคาบู หรือว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าก็คือปิดการทำงานมอเตอร์เลยนะครับ โอเคครับ ก็ในเบื้องต้นเราก็ต้องมากำหนดสวิตช์ให้มันนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้สวิตช์ D นะครับ A B C D นะฮะเข้าไปที่หน้าการตั้งค่านะครับ เลื่อนไปจนเกือบหน้าสุดท้ายนะครับ ตรง Special Function นะครับ ให้เรามาตั้งกดเข้าไปทีหนึ่งครับ แล้วก็ ดันสวิตช์ลงมาครับ อันนี้ผมจะให้มันตัดตั้งแต่สวิตช์อันนี้มันเป็นสวิตช์3จังหวะ เป็น3 3จังหวะนะฮะ ก็ผมจะให้มันเริ่มตัดมาตั้งแต่คลิกแรกเลยนะครับ ก็เป็น SD ลบไป นะครับ ช่องนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ อันนี้ย่อมาจาก override หรือว่าคือ การบังคับให้ CH1 อันนี้เราจะเป็นช่อง 3 นะครับ กดไปนะครับ ช่อง 3 คือคันเร่งนะครับ เมื่อสวิตช์มาตรงนี้ครับมันอยู่ตรงกลาง สั่งให้ช่อง 3 เนี่ยคันเร่งเนี่ย มีค่าเป็น-100ครับ คือมีค่าเป็นเท่านี้ครับ อันนี้-100อันนี้คือ100อันนี้คือ0นะครับ ของ Opentx อันนี้คือค่า0อันนี้คือค่า-100ข้างบนสุดเป็น100นะครับ เราจะสั่งให้มัน-100แล้วเราก็ กดแล้วก็กด activate ครับ ให้มันทำงาน นะฮะ แล้วก็กดออกไป คราวนี้ปุ่มนี้มันจะยังไม่ได้ใส่ก็ใช้วิธีการ Copy ค่าจากตรงนี้นะครับ กดค้างนะครับ Copy นะครับ ก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดค้างนะครับ กด Paste วางนะครับ แล้วก็มา Edit ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ กดที่ปุ่มนะครับ แล้วก็ดันที่ สวิตช์ตรงนี้นะครับ อ่ะแค่นี้ครับ ก็จะเป็นการตัดคันเร่งนะครับ เวลาทดสอบก็ นี่นะฮะ นะครับ อันนี้สัญญาณนะครับ คันเร่งนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คันเร่งอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คันเร่งเป็น0นะครับ มันจะไปซ้ายสุดเลยนะฮะ นี่คันเร่งอยู่50นะครับ ตรงกลางนะครับ ถ้าเราตัดคันเร่งปุ๊บ คอยดูนะครับ ผมจะตัดนะครับ ค่ามันเป็น0นะครับ แล้วคันเร่งใช้ไม่ได้นะครับ ทั้งสองสวิตช์เลยนะครับ แก๊กที่2ก็ตัดนะครับ แต่ถ้าตามไปสุดปุ๊บ มันจะเปิดการทำงานเลยนะ เท่านี้นะฮะ ตัดแล้วครับ โอเคครับ ก็จบนะครับ การตัด คันเร่งไฟฟ้านะครับ ครับสวัสดีครับ